ความสูง170น้ำหนักผมมาเยอะหน่อยประมาณตอนนี้84แล้วนะครับก็ค่อนข้างเป็นคน เกือบจะอ้วนแล้วล่ะนะครับเกือบจะอ้วนนะครับมีพุงนะครับลงทุนหน้าใหญ่แก้มใหญ่นะครับตอนนี้ช่วงบนนี้จะใหญ่หน้าอกใหญ่แขนใหญ่นะครับเดี๋ยวลองดูผมที่ผมสั่งมาเป็นไซส์ XL นะครับ ว่า ตัวลักษณะอย่างผมเนี้ยใส่แล้วจะเป็นยังไงใส่ได้ไหมนะครับลองดูนะครับ
OHMSHOWstudio.
สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก YouTube สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนสมาชิก YouTube ทุกท่านนะครับกลับมาพบกับโอมโชว์สตูดิโอกันอีกแล้วนะครับวันนี้มีของมาโชว์อีกแล้วนะครับตามชื่อช่องนะครับโอมโชว์นะครับก็ต้องโชว์ของกันหน่อย ไม่ได้ร่ำรวยอะไรหรอกครับแต่ว่ามันก็แค่เป็นสิ่งของเครื่องใช้ประจำวันนะครับไม่ได้สิ่งของเครื่องใช้ที่มันอะไรมากก็พยายาม หาซื้อมาเพื่อให้มันอำนวยความสะดวกกับการใช้ชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไม่พลาดที่จะเอามาโชว์ให้เพื่อนๆดูไงเพราะว่ามันแบบว่าเพื่อนๆจะได้เห็นเพื่อนๆใน YouTube นะครับจะได้เห็น หน้าตาของสินค้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีผมก็พยายามซื้อของที่มันแบบของดี ราคาไม่แพงมากนะก็มาแบ่งปันความรู้กันครับให้เห็นของจริงๆว่ามันเป็นยังไง ดูจาก YouTube ได้นะครับ เฮ้ยเขามีนี่อยู่แกะตรงนี้โอเคมองไม่เห็นนะครับ ตัวนี้มันเป็นเสื้อฮู้ดนะครับ ผ้านิ่มดีนะครับ มันเป็นเสื้อที่แบบมันเป็นเสื้อคลุมนะครับมีฮู้ด แล้วก็ เดี๋ยวอะยังไงอ่ะนี่ตรงแขนมันมีที่เกี่ยวแขนแบบนี้นะครับ มันเป็นเสื้อคลุมมีฮู้ดแล้วก็มันจะรูดซิปขึ้นมาได้ถึงปิดประมาณ บริเวณช่วงถึงช่วงจมูกสันจมูกถึงช่วงตาเลยนะครับแต่ว่าไม่ได้ปิดตานะจะปิดจมูกกับปิดปาก นี่นะครับ นี่เห็นไหมตรงนี้ฮู้ดเนี่ยอันนี้เป็นฮู้ดนะ แล้วมันรูดซิปขึ้นมาได้ถึงนี่เลย ถึงตรงจมูกกันนะครับ แต่ผ้าเขาเป็นผ้านิ่มผ้าผมตอนแรกผมนึกว่าผ้าจะบางนะผ้าไม่บางนะครับ ผ้าไม่บางนะ แต่ก็ไม่หนานะครับใส่ได้ทั้งหน้าร้อนหน้าหนาวนะครับใส่คลุมกันแดดได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผ้าดีไว้ผ้าดี สังเกตบริเวณแขนนี้นะครับ แขนโผล่ออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะมีเอาไว้คล้องตรงเนี้ยเอาไว้รัดกับแขน นะครับโหมันเล็กนิดเดียวจะรัดได้หรือวะเนี่ย ใส่แค่นิ้วอย่างนี้มั้งล็อกแค่นิ้วไม่ให้มัน เขาล็อกแค่นิ้วอย่างเงี้ยนะครับไม่ให้มันหลุดออกไปได้ไม่ให้มันหลุดออกจากแขนเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูดีกว่า พอดีที่ออฟฟิศผมที่ทำงานผมมามันอากาศมันค่อนข้างเย็นมากมันเป็นสตูดิโอนะครับ ก็พยายามหาเสื้อแล้วช่วงนี้เขาต้องให้แบบปิดปากปิดจมูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยไปเจอเสื้อตัวนี้เขาไลฟ์สดขายนะผมไม่ได้ซื้อจาก Facebook นะไม่ได้ซื้อจาก Lazada กับ Shopee นะอันนี้คือเขาไลฟ์สดขายแฟนผมก็ดูอยู่พอดี แฟนผมก็เลยมาบอกว่าพี่เสื้อตัวนี้เป็นไงอะไรเงี้ยแล้วก็เลยเอ้ยดีสั่งเลยเพราะว่าทุกวันนี้ผมก็ปิดอยู่ที่ออฟฟิศนี่ก็แทบจะปิดปากปิดจมูกอยู่แล้วนะ ใส่เป็นใส่เขาเรียกใส่เป็นไอโม่งที่มันนั่นนะครับ เนี่ยตัวนี้ลักษณะนี้นะ ใช้ได้อยู่นะครับ เช็ดทดสอบซิปหน่อย ก็โอเคนะครับเราจะมาต่อกันในเรื่องของการลองเสื้อไอเสื้อฮู้ดที่มันมีเป็นรูดซิปขึ้นมาปิดหน้าตัวนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับจะได้ให้เพื่อนๆได้เห็นว่าลักษณะของผมนะครับความสูงของผมก็ประมาณ170นะครับความสูง170น้ำหนักผมมาเยอะหน่อยประมาณตอนนี้84แล้วนะครับก็ค่อนข้างเป็นคน เกือบจะอ้วนแล้วล่ะนะครับเกือบจะอ้วนนะครับมีพุงนะครับลงทุงหน้าใหญ่แก้มใหญ่นะครับตอนนี้ช่วงบนนี้จะใหญ่หน้าอกใหญ่แขนใหญ่นะครับเดี๋ยวลองดูผมที่ผมสั่งมาเป็นไซส์ XL นะครับ ว่า ตัวลักษณะอย่างผมเนี้ยใส่แล้วจะเป็นยังไงใส่ได้ไหมนะครับลองดูนะครับ นี่นะครับ คือผมใส่เนี่ย แขนนะผมว่าพอดีเลยนะ แขนพอดีนะครับหน้าอกพอดีนะครับความยาวพอดีนะครับ กำลังดีเลยครับแต่ว่าของผมมันมารัดตรงนี้หน่อยนึง มารัดตรงหน้าหน่อยนึงนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะแก้ได้ไหมไม่รู้ว่ามันจะยืดออกได้อีกสักหน่อยนึงไหมนะครับ แต่ว่าพูดถึงก็ดีนะเกิดมันกระชับแบบนี้ไปเลยผมว่ามันก็ดีนะเพราะเราต้องการให้มันกระชับอยู่แล้วตรงใบหน้านะครับ แขนนะพอดีเป๊ะเลยนะครับกำลังดีเลยผมว่า แล้วคือตรงเนี้ย ใส่ พอใส่ นี่นะครับนะใส่นิ้วไปล็อกเอาไว้งั้นก็พอดีนะครับ โผล่นิ้วออกมานิดหน่อยแบบนี้ ทำงานพิมพ์คอมพิวเตอร์อะไรแบบนี้ได้นะครับ หน้าอกพอดีอ่ะใส่ตรงจักรแล้ก็พอดีนะไม่ล้างจักรแล้มากนะครับกำลังดี แต่มันจะมาตึงตรงนี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องแก้ นี่มันยังไม่ได้ซักนะเดี๋ยวจะลองซักดูรอบนึงก่อนนะครับว่ามันผ้ามันหดหรือว่า มันยืดยังไงนะครับถ้าอาจจะต้องขยับ ให้ช่างเขาขยับน่าจะขยับออกมาได้หน่อยนึงนะครับ ก็โอเคนะครับลักษณะก็ประมาณนี้นะครับใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้มันเป็น Facebook นะจริงๆแล้วใน Lazada กับ Shopee ก็มีขายอยู่นะครับเนี่ยด้านข้างเป็นอย่างนี้ สำหรับผมก็โอเคนะพอดีผมสูง170น้ำหนักประมาณ84นะครับอ้วนหน่อยหนึ่งมีพุงนะครับ หน้าใหญ่นะครับหัวใหญ่ตรงคอใหญ่แก้มใหญ่อะไรเงี้ยนะก็มันก็เลยตรงนี้มันก็เลยตึงนิดนึงนะใครที่หน้าเล็กกว่านี้ก็น่าจะใส่ได้พอดีกว่านี้นะ โอเคนะครับสวยสวยดีครับ ผ้าดีด้วยนะผ้าน่าจะใส่อุ่นดีนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย